สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ วันนี้มาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาสวนสาธารณะ อ่า ออกกำลังนะคะ สวนสาธารณะสำหรับ ออกกำลัง ก็จะมีเดินนะคะ แล้วก็ ปั่นจักรยานนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ อ่างเก็บน้ำนางคำนะคะ อ่างเก็บน้ำนางคำ สวยมากค่ะ เรามาดูบริเวณเดินกันนะคะ เนี่ยค่ะ สวย ด้านข้างที่เดิน ตรงข้ามกับแม่น้ำก็จะเป็น ป่านะคะ สวยงามมาก ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมากเหลือเกิน อืม เนี่ยทำให้คนอยากมาออกกำลังนะคะ เพราะว่ามันสวยนะคะ สวยมาก ใช้งบมากเลยตรงเนี้ยที่นี่เป็นที่จัดงานลอยกระทงเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เขาจัดขึ้นที่นี่ แต่เขายังเก็บอุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะคะ เก็บอุปกรณ์ยังไม่เสร็จก็ยังประดับประดาอยู่นะคะ แต่ไฟไม่มีแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้จะสวยมาก แต่เมื่อคืนเราไปถ่ายที่อื่น เลยไม่ได้มาถ่ายที่นี่นะคะ นี่นะคะ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษนะคะ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ <laughs> เข้าใจทำสวยนะ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษบรรยากาศดีมากเลย อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ อืมจริงอะอะไรอะไรก็ดี <laughs> นี่ไง นี่ไงคะนี่ ที่เขาจัดงานนะคะเมื่อคืน ลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เทศกาลเมืองศรีสะเกษค่ะ เนี่ยสวยมากนะคะ ศรีสะเกษ เขาเรียกว่า มาเก็บตก <laughs> มาเก็บตกงานนะคะ <laughs> มาเก็บตกงาน เมื่อคืนเราไปที่อื่น ยังว่าคนเราแยกร่างไม่ได้นะ แยกร่างไม่ได้ อันนี้จะเป็นเหมือน เหมือนอะไรนะคะ นคร นครวัดนครธมเหรอคะ อะไรเนี่ย เนี่ย ปราสาทอันนี้เนี่ยค่ะ อืม ยังมีศิลปะของขอม ของเขมรอะไรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ขอดูใกล้ๆนะคะ นี่ภาพใกล้ๆ ภาพใกล้ๆ สวยค่ะ งานศิลป์นะคะ งานศิลป์ สวยมาก สวยไหมคะ ก็จะเป็น ที่อยู่ในลาน อยู่ในลาน สวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะทำ เป็นไอ้นี่ค่ะ เป็น ศาลา ศาลาพักนะคะ ศาลาพัก ศาลา มันจะมืดไปหน่อยนะคะ ศาลาพัก แล้วข้างบนนู่นนะคะ ข้างบนนู่นจะเป็น เห็นไหมคะสูงๆนะ ข้างบนนู่นจะเป็นที่ดูวิว สามร้อยหกสิบ องศาของเมืองนะคะ แต่ ช่วงนี้เขาไม่เปิดค่ะ ตั้งแต่ โควิดมาก็ปิดมาตลอดนะคะ ยังไม่ได้เปิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ อันนี้เป็นถนนล้อมรอบนะคะ ถนนล้อมรอบสวนสาธารณะนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสัดส่วนนะคะ เอ่อ ไม่ให้ เอ่อ ไม่ให้รถข้างนอกวิ่งเข้ามา จะให้รถเฉพาะรถที่ มาวิ่งออกกำลังกายนะคะ ใช้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นศาลานะคะ ศาลาพักอีกนะคะ ศาลาพัก เขาจะจัดไว้หลายโซนนะคะ ศาลา <laughs> ศาลาจัดไว้หลายโซนนะคะ
ไปไหม
รอบ
ขึ้นรถไหม
ไม่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำนะคะ รอบ รอบจากด้านนู้นก็จะเป็นอ้อมมา อ้อมมาทางนี้ อ้อมมาทางนี้ ก็จะอ้อมมาทางนี้นะคะ จะเป็นวงกลมเลยนะคะ จะเป็นวงกลม แต่ทางนี้จะเล็กกว่า ตอนแรกที่เราถ่ายรูปพระอาทิตย์หน่อยนะคะ ตรงนี้ สวยค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตรงกันข้ามทางนู้นก็จะเป็นวัด ตรงข้ามทางนี้เป็นวัดนะคะ เห็นคนวิ่งไหมคะ <laughs> วิ่งเต็มเลย โอ้โหค่ะรักษา นี่ค่ะ ดูคนวิ่งนะคะ วิ่งเยอะเลย โอ้โห ทางนู้นเห็นไหมคะ อืม มาเป็นกลุ่มเลยน่ะ มาเป็นกลุ่มเลยนะคะ